สวัสดีครับทุกคนวันนี้เรากลับมากับการรีวิวแวนการ์ดอีกแล้ว แล้วก็วันนี้ผมจะมารีวิวแวนการ์ดจากชุด VCP04 นั่นเองนะครับ ซึ่งซองสุ่มชุดนี้เป็นซองสุ่มที่ออกมาเสริมให้กับการ์ดจากชุด VBT02 นะครับ แล้วก็จะมีของเสริมของ Link Joker มาด้วยเป็น 5 clan ด้วยกันนะครับ ซึ่งการ์ดจากชุด VCP04 เนี่ยก็มีหลายใบในชุดที่น่าสนใจ แล้วก็น่านำมาเสริมให้กับของปัจจุบันของหลายๆ clan ด้วยกัน โอเค เรามาดูที่ตัวของกล่องกันก่อนนะครับ หน้ากล่องของ VCP04 นี้เราก็จะเห็นอิบุกิโคจิคุงนะฮะยืนอยู่เท่ๆคนเดียวเนาะ แล้วก็จะเป็นเกรดอที่เป็น unit ร่างอวตารของเขายืนอยู่ข้างหลังนั่นเองนะครับ ซึ่งปกมาอย่างนี้แสดงว่าภายในชุดประกอบด้วย Link Joker เป็นของเสริมแน่นอนนะฮะ ซึ่งบล็อกนี้ก็จะเป็นการเปิดตัวของ Link Joker อย่างเป็นทางการเลยด้วยนะครับ โอเค แล้วก็มาที่ตัวของด้านหลังนะครับ ก็จะเป็นตามนี้เลยนะฮะ จะมีรายละเอียดของการ์ดต่างๆ ประกอบไปด้วยการ์ดระดับ SDR 5 แบบนะครับ DR ทั้งหมด 5 แบบ มี VR 5 แบบ Triple R 8 แบบ Double R 12 แบบ แล้วก็ R ธรรมดา 17 แบบด้วยกันนะครับ มีทั้งหมด 5 clan ด้วยกัน ก็คืออย่างที่เราเห็นไปเลยนะครับ ก็คือ Shadow Paladin Link Joker Murakumo Pale Moon แล้วก็ Dark Irregular นั่นเองนะครับ ก็ประมาณนี้นะฮะสำหรับตัวกล่องของชุด VCP04 นะครับ ก็โอเค เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลยนะฮะว่าภายในชุดนี้จะประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะครับ ชึบ โอเค อ่ะ เราจะเปิดบล็อกขึ้นมานะครับ เราก็จะมีตัวของเรียกว่า SP Pack มาให้ด้วยนะครับนะ รู้สึกว่ามีสุ่มให้ ผมไม่แน่ใจจำนวนแฮว่าเขามีสุ่มให้กี่แบบนะครับนะ แล้วก็จริงๆ ใครที่โชคดีเนี่ย จะมีการ์ดที่เป็น Imaginary Gift สุ่มวางไว้ในบล็อกด้วยนะครับ ซึ่ง gift ที่เขาแถมมาให้จะเป็น gift พลาสติก แล้วก็มี 2 หน้า แล้วก็เหมือนจะมีเลขกำกับไว้ด้วยนะครับ น่าจะมีประมาณ 120 กว่าใบแค่นั้นเองนะครับนะ ก็ใครเปิดได้ก็ถือว่าโชคดีไปนะ แล้วก็เก็บไว้ดีๆ รู้สึกว่าทางไทยแวนเขาจะมีเหมือนอุบอิบไว้อยู่นะครับว่าถ้าเปิดได้ในอนาคตเนี่ยจะได้อะไรบ้างนะครับ โอเค ตอนนี้เราเปิดไม่ได้เราก็ไม่พูดถึงแล้วกันนะครับนะ โอเค เรามาดู SP Pack กันดีกว่านะฮะว่าจะให้อะไรมาบ้างเนาะ ใน1บล็อกเนี่ยเขาจะแถม SP Pack มาให้ 1 แบบนะครับ โอเค SP Pack ที่เราได้ในชุดนี้ก็จะเป็นตัวของโมราคุโมเนาะ ก็จะเป็น SP อย่างแรกก็เป็นมูซาชินั่นเองนะครับ ดอฮะ ฟอนต์แล้วก็จะเป็น gift ครับผม โอเค ค่อนข้างโอเคเลยนะฮะ ก็ผมก็เล่นมูราคุโมอยู่เนาะ ก็อาจจะได้ใช้อยู่นะครับ แล้วก็มีซองทั้งหมด 20 ซองเหมือนปกตินั่นเอง โอ้โห กล่องเละเทะหมดแล้ว อ่ะ งั้นเดี๋ยวไม่พูดพร่ำทำเพลงเราไปเปิดบล็อกกันเลยแล้วกันนะครับ ว่าการ์ดจากชุดนี้เราจะได้อะไรกันบ้างนั่นเองนะครับ โอเค ผมประเดิมที่ซองแรกเลยกัน รู้สึกว่าเหมือนมันฉีกมาแล้วด้วยนะ เฮ้ย ฉีกมาแล้วนี่หมายความว่าไงอะเรามาดูกันเลยว่าจะได้อะไรกันบ้างนะครับ ฮะ ซักคิบัสแห่งการโยยวนครับ Dark Irregular นะครับ โอเค Pale Moon นะฮะ ฟืบ Dark Irregular แล้วก็จะเป็น Link Joker ครับสำหรับ Sword Shield Dragon นั่นเอง โอเค อือฮึ จึก ซองที่2นะครับ ก็จะเป็นเพลมูนที่เราได้เนาะ ชึบ ฮะ Shadow Paladin และมุราโคโมะแล้วก็จะเป็น Link Joker นะครับ โอ้เกรด3ใบนี้ได้มา2ใบแล้ว อย่างรวดเร็ว2ซอง โอเคซองที่3อย่างรวดเร็วนะครับ เป็นอิกกี้นะฮะ Link Joker ของเรา อย่างนี้ก็ได้เหรอ2ตัวติด โอเค เราก็จะเป็น Shadow Paladin แล้วก็จะเป็น โอ้โห Misdirection นะครับ ของเพลมูนนั่นเอง บอกเลยว่าน่ารักมากนะฮะคนนี้ จึ๊บ โอเคมาซองต่อไปนะฮะเป็นซองที่4นั่นเอง Dark Irregular นะครับมุราคุโมะ ฮะ Dark Irregular แล้วก็SP ของชิโรยุกินั่นเองนะครับนะ สวยงามเลยนะฮะ นี่เป็นไง โอเค ค่อนข้างโอเคเลยนะครับSP ผมแยกไว้แล้วกันนะฮะ วางไว้ตรงนี้เนาะฮะแร่เป็นของ Link Joker นะครับ Dark Irregular โอ้ Link Joker ดอก PG นั่นเอง แล้วก็จะเป็นใบนี้จะเป็น VR นะครับ เป็นฟอยนูนสำหรับซันเกคินั่นเองนะของมุราโคมุโอเคนะ VR ของมุราก็ออกมาแล้วนะฮะ ก็ ไม่ได้ต้องตกใจอะไรมั้ง เพราะน่าจะการันตีทุกบล็อกนะครับ นะฮะ อันนี้ Shadow Paladin Dark Irregular Dark Irregular แล้วก็ Link Joker นั่นเอง เปิดด้วยความเมามันต่อไป ชึบ อันนี้ก็จะเป็นมุราคุโมะนะครับ Link Joker มุราคุโมะแล้วก็SP Dark Irregular นะครับ เป็นตัวของ Dimension Creeper นะฮะ ผมเห็นคนที่ร้านเขาชอบเรียกว่าขี้มูกนะ หรือว่าเยลลี่ก็ได้นะครับ ก็เรียกอะไรก็เรียกไปเนาะ ก็ค่อนข้างโอเคนะ ไม่ได้แย่อะไร SP ก็จะเป็น ไร้กรอบนะครับ Link Joker ฮะเกรด1เพลมูนนะครับ ชึบมุราคุโมะแล้วก็เป็น VR นะครับของ Dark Irregular นี่สวยงามเลย โอเค ซองเท่าไหร่ไม่ได้นับแล้วเพลมูนนะครับ Dark Irregular Link Joker นะฮะ ตัวเก่งที่ใช้งาน แล้วก็ VR Shadow Paladin นะครับ เป็น Gustbuster Dragon นะครับ เมื่อตี counter blast 1 retire rear กับ2ใบจวน1แล้วก็คู่แข่งเลือก rear 1ใบ retire แล้วบวกหมื่นเทคล่าบอกว่าเมื่อ rear ถูก retire ถ้าใน soul มีการ์ดเกรด3ที่มี Blaster อยู่จะบวก1 cri นะครับ โอ้ แสดงว่าต่อการ retire 1ครั้งจะปั๊ม cri ได้ทีหนึ่งนะ รู้สึกว่าจะมีท่าปั๊มแบบว่าหลายๆ cri อยู่นะครับนะ ก็เดี๋ยวรอดูนะการ์ด Blaster ก็โหดร้ายอยู่แล้วนะสำหรับ Shadow Paladin อันนี้เป็นเพลมูนนะครับ เพลมูน เพลมูนแล้วก็ Link Joker นะครับ เป็น VR ก็คือเกรดอตัวหน้ากล่องของเรานี่เองนี่หน้าซองเลยนะครับตัวนี้ โอเคปะเปิดต่อ Shadow Paladin ฮะ Shadow Paladin Shadow Paladin แล้วก็ VR ของเพลมูนนะครับEnd of Stage นะฮะ ฮะอ่ะซองต่อมานะครับ อันนี้เป็น Link Joker เพลมูนมุราคุโมะแล้วก็มีเรชั่นของเพลมูนนั่นเอง ไปด้วยความรวดเร็วนะฮะซองต่อมาซองนี้แข็งๆนะฮะ ลิงโจ๊กเกอร์มูราคุโมะลิงโจ๊กเกอร์แล้วก็ชาโดว์พาลาดินนะครับสำหรับทรัมเป็ตเตอร์นั่นเองนะฮะดาร์กบอลทรัมเป็ตเตอร์นะวันนี้ก็น่าจะใช้งานนะครับน่ารักด้วยนะฮะ โอเคมาดูกันต่ออันนี้เป็นลิงโจ๊กเกอร์ครับดาร์กอิเลกูล่านะฮะเดี๋ยวมาชาโดว์มันตรงนี้นี่ เดี๋ยวนะ มั่วไปตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ยชาโดว์อ่ะดาร์กชื่อดาร์กอิเลกูล่ามูราคุโมะแล้วก็ปีกดำนะครับชาโดว์พาลาดินโอ้ใช้งาน อ่ะอันนี้ก็จะเป็นมูราคุโมะนะครับดาร์กอิเลกูล่าลิงโจ๊กเกอร์แล้วก็ปีกดำอีกแล้วนะฮะ เปิดต่อไปนะครับ โอเคอันนี้จะเป็นดาร์กอิเลกูล่านะครับ ชาโดว์พาลาดิน ชาโดว์พาลาดินแล้วก็ลิงโจ๊กเกอร์นะครับ โอ้เหลือยังไม่กี่ซองนะ โอเคมาดูซองนี้อันนี้เป็นมูราคุโมะนะครับชาโดว์พาลาดินเพลมูนแล้วก็ลิงโจ๊กเกอร์นะครับกีเว่นหรือกระป๋องของเรานี่เองนะฮะก็งัดแวนได้นะครับเป็นตัวที่โหดร้ายมาก โอเคอ่ะลิงโจ๊กเกอร์นะครับ มูราคุโมะ ลิงโจ๊กเกอร์ตัวเก่งแล้วก็ทัมเปเตอร์นะฮะของ Shadow Paladin โอเคซองต่อมาอันนี้เป็นลิงโจ๊กเกอร์นะครับลิงโจ๊กเกอร์ลิงโจ๊กเกอร์แล้วก็โอเคเป็น Dimension Keeper นะครับของไดเลกูล่าแล้วก็ซองสุดท้ายนะครับ ชื่อ อันนี้เป็นเพลมูนชาโดว์พาลาดินชาโดว์พาลาดินแล้วก็ มุราคุโมะชิรายุกิ เฮ้ SP 2ใบงั้นเหรอครับ โอเค ผมยังไม่ได้ไปดู rate ช่องชาวบ้านเนี่ย <laughs> อันนี้คือเปิดเลยยังไม่รู้เหมือนกันว่า rate มันออกยังไงนะงงๆนิดนึงโอเคเรากลับมาในช่วงของการสรุป rate กันแล้วนะครับนะก็เมื่อกี้เราเปิดบล็อกไปใช่ไหมแล้วผมก็ไปเรียงการ์ดต่างๆในแต่ละ clan มาแล้วนะครับนะก็จะมาสรุปว่าในแต่ละ clan เนี่ยมันให้อะไรมาบ้างนะครับใน1ชุดนั่นเองนะซึ่งอาจจะไม่ได้เหมือนกัน 100% เพราะแน่นอนว่ามันบล็อกสุ่มเนาะบางใบอาจจะมีเพิ่มมีลดก็แล้วแต่นะครับนะแล้วแต่ว่าใครเปิดได้นั่นเองแต่อันนี้คือที่ผมเปิดได้นะครับใน1บล็อกนั่นเองก็สำหรับมุราคุโมะกันก่อนนะครับนะก็จะเป็นซันเกคิผมได้มาทั้งหมด1ใบนะฮะแล้วก็จะเป็นชิรายุกิผมได้1ใบนะครับเกรด3คนนี้ได้2ใบนั่นเอง เกรด2คนนี้ได้2ใบนะครับ เกรด2คนนี้ได้2ใบด้วยกันนะฮะเกรด2คนนี้ได้ใบเดียวโอเค แล้วก็จะเป็นคนนี้ได้2แล้วก็คนนี้2นั่นเองแค่นี้สำหรับ clan มุราคุโมะเนาะมีแค่นี้เลยนะครับโอเค ต่อมาเป็น clan เพลมูน clan เพลมูนก็จะได้ BR มา1ใบด้วยกันนะครับได้เกรด3คนนี้ผมได้มา4ใบ เยอะมากแล้วก็คนนี้ได้4ใบ นะฮะเกรด3เยอะจริงมีริชั่น2ใบนะครับคนนี้ใบหนึ่งแล้วก็คนนี้ใบหนึ่งตามนี้นะครับสำหรับเพลมูนเนาะแล้วก็เป็นไดเลกูล่านะฮะไดเลกูล่าผมจะได้ BR 1ใบด้วยกันนะครับโอเคเกรด3คนนี้2ใบเกรด3คนนี้2ใบด้วยกันนะตัวลุกตีแล้วก็คนนี้อีก4ใบด้วยกันนะครับเกรด2ได้เต็มเลย ซักกิบัสนะฮะได้1ใบ เกรด2คนนี้2ใบแล้วก็ขี้มูกใบหนึ่งนะครับตามนี้ Shadow Paladin ฮะ Shadow Paladin นี้ก็จะได้ BR มา1ใบนะครับแล้วก็จะเป็นคนนี้2ใบด้วยกันนะเกรด3รองแล้วก็คนนี้2ใบนะครับ แล้วก็เกรด2คนนี้ได้มา5ใบบล็อกเดียวได้5ใบโอ้โหได้เยอะมากแล้วก็ทำเปเตอร์ได้2ใบนะครับเกรด1คนนี้2ใบแล้วก็ปีกดำได้2ใบด้วยกันนะครับแล้วสุดท้ายนะฮะก็จะเป็นลิงโจ๊กเกอร์แน่นอนว่าได้เยอะสุดด้วยกันนะครับเพราะว่าแค่เปิดตัวเขาเนาะการเขาจะเยอะนิดนึงนะฮะอย่างแรกผมได้ BR ก็คือเกรดอมได้มา1ใบนะครับ เกรด3ใบนี้ได้มา3ใบด้วยกันนะฮะคนนี้ได้2ใบนะครับ กระป๋องได้ใบเดียวอยากได้4ก็ต้องเปิด4นะฮะแล้วก็สำหรับคนนี้คนนี้ก่อนได้มาทั้งหมด3ใบแล้วก็คู่นี้นะครับได้อย่างละ2ใบด้วยกันนะครับแล้วก็จะเป็นโดรออนนะฮะผมได้มาใบเดียวคนนี้1ใบด้วยกันนะครับ เกรด1คนนี้2ใบแล้วก็คนนี้3ใบดอพีจีอีก2ใบด้วยกันนะครับประมาณนี้ สำหรับ rate ที่ออก1ชุดแล้วผมก็จะได้เป็นการ์ดที่เป็น SP เนี่ยได้มา2ใบเท่านั้นนะครับก็จะเป็นชิรายุกิ1ใบแล้วก็จะเป็นตัวของ Dimension Clipper อีก1ใบด้วยกันนะครับตามนี้สำหรับการที่ได้มา1ชุดเนาะโอเคก่อนที่จะจบกันไปนะครับผมได้เตรียมตัวของการ์ด SDR แล้วก็การ์ด SP ทั้งหมดที่อยู่ในชุดนี้มาให้ดูกันด้วยนะครับนะโอเคเรามาเริ่มที่ตัวของ SP กันก่อนนะฮะ SP ที่มีในชุดนี้เนี่ยจะมีชิรายุกินะครับนะ1ใบด้วยกันสวยงามนะครับ ที่เราเปิดได้เนาะก็จะเป็น Dimension Gripper นะฮะแล้วก็มีคนนี้ที่เป็น SP ด้วยนะสำหรับ Pale Moon SP Pale SP Trumpeter ของ Shadow Paladin นะครับแล้วก็จะเป็นของ Shadow Paladin นี่ก็จะเป็น SP ปีกดำนะฮะ อันนี้ก็น่ารักดีนะครับนะโอเคมี5ใบนะครับสำหรับ SP ที่สุ่มได้ภายในชุดนี้แล้วก็จะเป็นการ์ดระดับ SDR นะครับ อย่างแรกจะเป็น SDR Pale Moon นะฮะก็สวยงามมากค่อนข้างสวยงามเลยเห็นไหมขอบทองนะฮะ ตามนี้เลยนะครับแล้วก็จะเป็น SP Shadow Paladin นะฮะ Gas Blaster Dragon นี่เห็นไหมสวยงามมากนะครับนะ ตามนี้ โอเคแล้วก็จะเป็นตัวของใบนี้นะฮะก็เป็นซันเกคินั่นเองนะครับสำหรับ SDR เนาะก็จะมีพวกไอคอนแคลนเนี่ยอยู่ด้านขวาบนนะสำหรับการระดับ SDR ที่อยู่ในชุดนี้นั่นเองนะครับนะฮะโอเคอันนี้จะเป็นเกรดอร์นะครับที่มีสุ่มในชุดนี้ด้วยนั่นเองนะฮะตราลิงโจ๊กเกอร์นะฮะแล้วก็จะเป็น Dark Irregular นะครับนะสำหรับดันทาเรียนนะฮะก็มี5แบบนะครับสำหรับการในชุดนั่นเองนะครับแล้วก็จริงๆเขาจะมีแอบสุ่มตัวของคนนี้ให้ด้วยนั่นเองก็จะเป็น Docking Deleter Gleon นะครับจริงๆเขามาจาก TD07 เนาะก็แอบมีสุ่มเป็น SDR ให้ภายในชุดนี้ด้วยนั่นเองนะครับนะก็ มี 2 ใบประมาณนี้นั่นเอง โอเค ก็หมดกันไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวการ์ดจากชุด VCP04 นั่นเองนะฮะ ก็ของที่ได้ก็ตามนี้เลยนะครับนะ แล้วก็อันนี้ก็คือการ์ดที่ผมเอามาให้ดูว่ามันมีสุ่ม SV แบบไหนบ้าง หรือว่าสุ่ม SDR แบบไหนบ้างนะครับนะ ก็สำหรับใครที่เล่น clan Link มูราคุโมะดาร์เอเลกูล่าชาโดหรือว่าเฮลมูนเนี่ยก็สามารถซื้อเก็บไว้ได้นะครับนะก็เป็นของเสริมที่ค่อนข้างดีเลยนะครับนะก็คงไม่มีอะไรแล้วนะครับสำหรับการรีวิวการ์ดจากชุด VCP04 นั่นเองนะครับก็สำหรับวันนี้ขอขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ
どれくらい両手伸ばしてみても、もう届かないような世界。君の泣いてる声がしてるんだよ。いつまでも壊れた感情のまま失ったも。